มกเชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถือได้ว่าในช่วง 43 ปีที่ที่เนี่ยผมถือว่าเป็นหนุ่มเต็มที่แล้ว เป็นหนุ่มใหญ่ที่สามารถจะสร้างผลงานร่วมกับวิทยาเขตอื่นๆ
ค่ะ
จะทำให้วิทยาเขตกำแพงแสนกลายเป็นศูนย์กลางของโลก ด้านการวิจัย ด้านการสร้างคน ด้านการสร้างนวัตกรรม
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสคอตแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ และวันนี้ค่ะชัดพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ เพราะว่าที่นี่มีการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 43 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ บรรยากาศภายในจะเป็นยังไงเข้าไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ งานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 43 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน กิจกรรมประกอบด้วยพิธีบวงสรวงองค์พระพิรุณ พิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์หม่อมหลวงชูชาติกำภู และพิธีเปิดงานวันสถาปนาวิทยาเขตกำแพงแสนครบรอบ 43 ปี ณ ห้องคอนเวนชั่น อาคารศูนย์มหาวิทยาลัย โดยได้รับเกียรติจากดร.จงรักวัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งเป็นผู้มอบโล่ให้แก่ศิษย์เก่าดีเด่น บุคลากรดีเด่น และนิสิตดีเด่นประจำปี 2565 กว่าจะมาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เราไปฟังเรื่องราวและประวัติความเป็นมาที่นี่กันค่ะ
คือท่านอาจารย์วัฒนานะ ปีนี้ ท่านอายุ 95 ปีแล้ว ท่านเป็นรองอธิการบดีของกำแพงแสนคนแรกท่านทำหน้าที่ในช่วง ปี 2519 จนถึง 2523 วิทยาเขตกำแพงแสนเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกก็คือในปี 2522 เพราะฉะนั้นท่านมาทำหน้าที่เนี่ย ก็คือเตรียมเปิดวิทยาเขต นะครับเป็นช่วงสำคัญที่สุดเพราะทุกอย่างจะต้องพร้อมในการเปิดและที่สำคัญ เท่าที่ผมได้รับทราบมา ประเด็นใหญ่ของปัญหาก็คือปัญหากับภายนอก ซึ่งก็คือเรื่อง ที่ดิน ที่เป็นของวิทยาเขตณขณะนี้ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อชี้ให้เห็นว่าท่านเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ และที่สำคัญก็คือความกล้าหาญใช้ระยะเวลานานมากในการที่จะทำให้เรื่องมันจบโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านอาจารย์วัฒนาเนี่ยท่านคงจะดีใจมากที่ปัจจุบันเนี่ยท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นผลจากการที่ท่านได้ริเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมา
จุดที่ผมเริ่มต้นว่าทำไมผู้ใหญ่จึงมองมาผม ให้ทำงานที่นี่นะฮะผมรับทำท่านแล้วเนี่ยความจริงผมมืดแปดด้านกันผมจะทำอะไรผมจะแก้ปัญหาไงผมจะเข้าไปไงตอนนั้นที่ มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยที่เนี่ยไม่มีที่พักต้องไปอาศัยกรมพัฒนาที่ดินความที่ผมรักกำแพงแสนนะมันไม่รู้ว่าอะไรมา ดลใจว่าผมก็ไปนอนที่นั่นนะ ไปนอนที่นั่นคืออยากไปดูว่ามันเป็นยังไงกำแพงแสนเช้าก็เดินทางกลับพอเดินทางกลับเนี่ย วิ่งไปผ่านศูนย์กำแพงแสนผมก็ แวะเข้าไปประมาณสักบ่าย 2 โมงแวะเข้าไปในศูนย์ไปดูอะไรนะหัวหน้าศูนย์ดีใจมากเลย หัวหน้าศูนย์ท่านก็ ดีใจว่าไม่เคยมีใครในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เข้ามาเยี่ยมที่นี่อาจารย์เป็นคนแรกและคนเดียวเท่านั้นเพราะนั้น ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ผมก็ดีใจว่าเราจะทำอะไรเราอย่าไปคิดถึงตัวเอง ให้คิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักนะแล้วใจกล้าทำอะไรได้ทำไปเลยและ ทุกอย่างมันมีผลที่หลังซึ่งมันเป็นอย่างที่ผมนึกนี่มันก็เป็นเรื่องจริงและเรื่องดีนะฮะแล้วในเวลาเดียวกันกำแพงแสนนี่ ผมก็มุ่งสร้างไปเรื่อยนะฮะเมื่อเครื่องไม้เครื่องมือทำผมก็เลยทำเพลินฮะก็บุกไปเรื่อยบุกตรงนี้ไม่ได้ก็ไปตรงนี้จนทุกอย่างมันเข้ารูปเข้าร่างฮะเหนื่อยหน่อยนะฮะชมพูพันทิพย์นี่ก็คนจริงๆเดียวผมห่างไปสัก20 ปีได้ อยู่ๆดอกก็ออกมาบาน จนทั้งมันออกดอก ชื่อมันถึงขึ้นมาดังจนกระทั่งกลายเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้บรรจุอุโมงค์ชมพูพันทิพย์บนถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์ ผมก็รู้สึกภูมิใจนะแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นความดีของคนรุ่นน้อง หลายๆท่านที่ได้ช่วยกัน สร้างสรรค์ในสิ่งที่มัน มีคุณค่าขึ้น มันไม่ใช่คุณค่าของผมอย่างเดียวมันคุณค่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยขอขอบคุณที่เห็นว่าผมเป็นบุคคลสำคัญที่จริงผมก็นึกเหมือนกันว่า เราไม่เคยนึกว่างานนี้มันจะสำเร็จอ่ะเพราะมันทุกอย่างมันอยู่ในความมืดแปดด้านแต่ว่าคลำเข้าไปคลำไปเรื่อยๆ มันจะต้องพบและสิ่งที่ผมภูมิใจคือผมได้เห็นกำแพงแสนนี่เป็น วิทยาเขตที่ใหญ่โต ในประเทศไทยนี่เราเป็นวิทยาเขตที่มี พื้นที่มากที่สุดนะ และบุญบารมีนี้ก็คือ เกิดจากหม่อมหลวงสุชาติ และอาศัยความมีบุญวาสนาของท่าน มีอำนาจในการที่จะทำอะไรอะไรท่านก็รีบทำ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติก และชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของเกษตรกร
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนราย ได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอตแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด และในช่วงนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านดรจงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
เนื่องในวันครบรอบวันสถาปนา 43 ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ วันนี้เท่าที่เดินดูบูธภายในงานแล้วเห็นเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ มากมายเลยตรงนี้ท่านมีความภาคภูมิใจหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับผลงานของนิสิตนักศึกษาคะ
ก็ที่วิทยาเขตกำแพงแสนปีนี้ ครบปีที่ 43 ของการสถาปนาวิทยาเขตแต่จริงๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อตั้งมา
ค่ะ
80 ปีปีนี้ก็ปีหน้าก็จะเฉลิมฉลอง
ค่ะ
80 ปี เพราะฉะนั้นก็ลิงก์กันแล้วผมดีใจมากๆมาเห็นที่กำแพงแสนแล้ววันนี้เป็นวัน สถาปนาการครบรอบ 43 ปีนะครับแล้วก็ถือได้ว่าในช่วง 43 ปีที่นี่ผมถือว่าเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วเป็นหนุ่มใหญ่ที่สามารถจะสร้างผลงานร่วมกับวิทยาเขตอื่นๆซึ่งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็เป็นพลังสร้างชาติให้แข็งแรงขึ้นด้วยพลังของวิทยาเขตกำแพงแสนซึ่งผมกำลังมีนโยบายทำให้ที่นี่เป็นเขาเรียกว่ากำแพงแสนวัลเล่เหมือนซิลิคอนวัลเล่ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางด้านการเกษตรของโลกสำคัญสำคัญจะต้องมาอยู่ที่นี่ร่วมกับภาครัฐกับภาคเอกชนแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้มากขึ้นไปอีกนะครับจะทำให้วิทยาเขตกำแพงแสนกลายเป็นศูนย์กลางของโลกด้านการวิจัยด้านการสร้างคนด้านการสร้างนวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการเกษตรและการอาหารให้แข็งแรงขึ้นไปอีกที่นี่นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันครับคือที่นี่เป็นแหล่งที่สวยงามสำหรับคนมาเที่ยวอยู่แล้วนะคนอย่างเช่นเรามีช่วงที่
อืม
ชมพูพันทิพย์ดังที่นี่ก็ดังมีคนมาหลายแสนคน
ค่ะ อืม
ที่นี่เป็นแหล่งทานอาหารแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนที่อยากมาออกกำลังกายมาใช้สนามกีฬาใช้เรือพายมาว่ายน้ำมาตีเทนนิสมาแข่งกีฬาแปลกๆเพราะที่นี่มีพื้นที่ 8,000 ไร่มาปั่นจักรยานมาวิ่งออกกำลังกายนี่เยอะอยู่แล้วแล้วก็ในช่วงเกษตรแฟร์ซึ่งในเดือน
อืม
ธันวาคมจะมีคนมาเป็นล้านคน
ค่ะ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น ความภาคภูมิใจเหล่านี้ก็สามารถที่จะเอาเราเนี่ยเอาความรู้ไปให้ประชาชนเป็นล้านคนได้ แล้วก็ถ่ายทอดบอกปากต่อปากจนกระทั่งที่นี่ผมคิดว่าไม่ใช่ชื่อเสียงเฉพาะในประเทศชื่อกำแพงแสนกลายเป็นชื่อระดับโลก
ค่ะ
นะเราจะทำชื่อนี้ให้เป็นการระดับโลกว่าเป็นศูนย์กลางการเกษตร และเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เป็นศูนย์กลางอาหารสุขภาพ เป็นศูนย์กลางของความการออกกำลังกายที่ดีสำหรับที่จะบอกคนทั้งโลกว่านี่คือประเทศไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
และในโอกาสที่ครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะโอ้โหในฐานะที่อยู่กับตรงนี้มา
ครับ
ยาวนานมากมีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ได้เห็น
ภารกิจหนึ่งของมหาวิทยาลัย ก็คือการพัฒนา
ค่ะ
ความรู้ทางด้านวิชาการ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากเดิมที่อาจจะเป็นในรูปแบบที่ยังไม่ค่อยใช้เทคโนโลยีเท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับ ยังไม่ค่อยมีความรู้ ลึกซึ้งเหมือนกับตอนนี้ นะฮะ จนถึงตอนนี้เนี่ย เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมาก เราจะทำยังไงจาก พืชชนิดเดิมเนี่ย เราจะเพิ่มผลผลิตจากพืชชนิดนี้อย่างไรในพื้นที่เท่าเดิมเราจะมีการใช้เครื่องจักรกลหรือเครื่อง อุปกรณ์ในการเกษตรเลยที่เข้ามาช่วยเราจะเห็นผลจากการศึกษาที่เรามีโจทย์มาแล้วว่าเราต้องการพันธุ์ดี นะฮะเราจนถึงตอนนี้เราก็จะเห็นพันธุ์ข้าว
ค่ะ
ที่ทนโรคมากขึ้นมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นพันธุ์สัตว์ที่โตเร็วขึ้นให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็คือเกษตรกำแพงแสนที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ทำการศึกษาทำการวิจัยพัฒนาทุกอย่างก็จะ มีการพัฒนา ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เห็นผลชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
ช่วงหน้าพบกับพิธีเปิดร้าน The Premium at KUKPS ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน กับบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด หรือร้านกาแฟพันธ์ไทย ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
เกษตรกร
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด ช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการเปิดร้าน The Premium at KU KPS ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีสินค้าเกษตรปลอดภัย รวมถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับพรีเมียมค่ะ ซึ่งเป็นผลงานจากงานวิจัยและนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นตามชัดเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ร้าน The Premium at KU KPS หรือร้านเกษตรเทชั่น เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน กับบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด หรือร้านกาแฟพันธ์ไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ภายใต้การวิจัยและพัฒนา และการให้บริการวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมทั้งสนับสนุนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ และกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้ค่ะอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังถึงความร่วมมือที่เกิดขึ้นค่ะ ระหว่าง The Premium at KU วิทยาเขตกำแพงแสนกับกาแฟพันธ์ไทยค่ะท่าน
เรามีนโยบายที่จะให้มีร้าน The Premium at KU เพื่อเป็นMarketplace สำหรับสินค้าและบริการคุณภาพ ซึ่งกำแพงแสนนี้ก็รับนโยบายมาแล้วก็ มาที่กำแพงแสนก็เลยหาพื้นที่จริงๆจะมีพื้นที่อีกหลายพื้นที่แต่ว่าเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นบุกเบิกก่อนก็ใช้
ค่ะ
พื้นที่ว่างที่พอทำได้เนี่ยมาปรับปรุงก็บังเอิญว่าความต้องการนี้ตรงกับ พันธุ์ไทยคอฟฟี่ซึ่งกำลังมีนโยบายที่อยากจะใช้ความเป็นไทยในการขับเคลื่อน สินค้าและบริการของคนไทยทั้งแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยทำให้ร้านมันมีความแข็งแรงขึ้นก็เลยมาร่วมกันซึ่งทางพันธุ์ไทยคอฟฟี่ก็สนับสนุนในงบประมาณในการปรับปรุง ร้านซึ่งเดิมมันว่างๆอยู่ก็มาวันนี้ก็สวยงาม
ค่ะ
และในนั้นก็มีการเอาสินค้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเนื้อกำแพงแสนข้าวแล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยประมาณเกือบ100รายการน่ะคือของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ทางพันธุ์ไทยคอฟฟี่เขาก็โดดเด่นเรื่องกาแฟอยู่แล้วเขาก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่เกี่ยวข้องกับส่วนผสมกาแฟมาร่วมกันทำเป็นจุดเริ่มต้นก่อนและในอนาคตก็ทั้งสองร้านมาร่วมกันทั้งกันพันธุ์ไทยและ
ค่ะ
The Premium SKU พยายามที่จะเอาสินค้าของเกษตรกรที่มีคุณภาพมาช่วยกันยกระดับมาช่วยกันให้ความรู้และยกระดับสินค้าของเกษตรกรและเอามาจำหน่ายใน Marketplace ของ The Premium at KU
ค่ะ
แล้วก็จะกระจายไปในวิทยาเขตอื่นๆแล้วก็กระจายไปในร้านของ พันธุ์ไทยคอฟฟี่ซึ่งมีอยู่500สาขาทั่วประเทศนั่นก็เป็นที่มา
ค่ะ ค่ะอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังถึง งานแล้วก็ความร่วมมือที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ครับ ในส่วนของ The Premium at KU นะครับ ตรงนี้เป็นนโยบาย ที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย ต้องการช่วยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มาของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือมาจาก งานวิจัยและก็บริการวิชาการของบุคลากรของมหาวิทยาลัย อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ได้จากชุมชน นะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเนี่ย จะเข้าไปช่วย ในการ
อ๋อ
จัดการ เข้าไปช่วยสนับสนุนให้มันอยู่ในระดับที่ดีขึ้น
อืม
นะครับ ให้น่าทานมากขึ้นแพ็กเกจสวยขึ้นอะไรลักษณะอย่างนี้นะฮะหรือการเก็บรักษาถูกสุข
ค่ะ
อนามัยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์จะมีอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งคือเกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เราจะเข้าไปช่วย
อืม
สนับสนุน ในส่วนของกำแพงแสนก็ได้รับความร่วมมือกับทางกาแฟพันธุ์ไทย นะครับ ที่จะ มาร่วมกัน นะฮะเข้าใจว่ามีเป้าหมายเดียวกันก็คือช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ก็เลยเป็นที่มาของความร่วมมือกันตรงนี้
และในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รับเกียรติจากคุณพิทักษ์รัชกิจประการค่ะมาร่วมพูดคุยกับพวกเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพิทักษ์คะก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตเรียนถามถึงความร่วมมือค่ะของกาแฟพันธุ์ไทยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะมีที่มายังไงคะ
ครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พันธุ์ไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามา อยู่ในโครงการของเนี่ยครับ The Premium at KU กำแพงแสน
ค่ะ
นะครับก็จริงๆพันธุ์ไทยเราวันนี้เรามีสาขาอยู่
อืมค่ะ
ประมาณ500กว่าสาขา
โอ้ค่ะ
นะครับปีที่แล้วเรามี300ปีนี้เรามี500กว่าแล้วก็เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะขยายให้ได้ 1,500 โดยวิธีการขยายเนี่ยแต่ก่อนกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยจะอยู่แต่เฉพาะในสถานีบริการน้ำมัน
ค่ะ
วันนี้ครึ่งครึ่งแล้วนะครับเราอยู่นอกปั๊ม แล้วในอนาคตเราก็จะมีการขยายนอกปั๊มที่มากกว่า
อืม
70-80% อยู่นอกปั๊ม
ค่ะ
20-30% อยู่ในปั๊ม
ค่ะ
แล้วก็เปิดว่าทางในวิทยาเขตกำแพงแสนมีโครงการเนี่ยครับ The Premium เราก็เลยขอมาเป็นส่วนหนึ่งต้องขอบคุณทางท่านอธิการบดีที่ให้โอกาสเรานะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ The Premium ที่นี่ก็เลยเราก็เลยมา
ค่ะ
ทำร้านกาแฟพันธุ์ไทยที่นี่
ค่ะ คุณพิทักษ์เองมองว่าเรื่องของกาแฟพันธุ์ไทยอะค่ะมีจุดแข็งหรือว่าเอกลักษณ์ยังไงที่เหมาะกับที่จะมาอยู่ใน The Premium at KU อะค่ะ
จริงๆด้วยวิสัยทัศน์ของ PTG นะครับ PTG นี่จำกัดมหาชนเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ที่ว่าเราอยากจะเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุข
ค่ะ
นะครับคนไทยอีกมุมหนึ่งในตรงของเรื่องของมหาวิทยาลัยเกษตรก็จะเกี่ยวอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเกษตรกรทำอย่างไร PT อยากจะให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุข
อืม
นะครับเราก็เลยมาเปิดร้านที่นี่แล้วก็ที่พันไทยเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ สินค้าเกษตรนะครับในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงก็อาจจะมาจำหน่ายในร้านกาแฟพันไทยจริงๆเราในอนาคตอย่างที่ผมเรียนว่าปีนี้เรามีประมาณเกือบ600 สาขาปีหน้าเรามี1,000 กว่า
ค่ะ
ก็เป็นไปได้สินค้าตรงนี้ครับของเกษตรกรหรือจากคณาจารย์ใน ท่านอาจารย์ในเกษตรเนี่ยได้วิจัยทำอะไรออกมาเราก็อยากมาเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
เอามาเป็นตัวเครื่องดื่มในเป็นส่วนผสม เนี่ยครับเพื่อจะไปขาย ในร้านกาแฟพันธุ์ไทยที่อีกหน่อยกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศอีกมุมหนึ่งนะครับเรามีคล้ายๆร้านสะดวกซื้อคือ Max Mart เนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่กระจายสินค้าเนี่ยครับของเกษตรกร
ค่ะ
เข้าไปใน ตัว เครือข่ายของ PT จริงๆวันนี้นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น นะครับแต่ว่าจริงๆตัวสถานีบริการเราเนี่ยกรณีที่เรามีการโครงการที่ช่วยเหลือจากเกษตรกรเนี่ยอย่างเราร่วมมือกับทางกรมการค้า
ค่ะ
ภายในกรณีที่พอหน้าเกษตรที่หน้าผลผลิตออกเนี่ยถ้าเกิดมีการล้นตลาดเราก็จะมีหน้าที่เข้ามาแอบสอบเรารับ สินค้าจากเกษตรแล้วก็มา ให้ บางทีเราก็มาเราไม่ได้ขายนะครับมาให้กับผู้คนที่มาใช้รถใช้ถนน
อืม
นะครับอย่างปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นมังคุดเป็นสับปะรดเป็นไข่ไก่
ค่ะ
แม้กระทั่งหัวหอมหัวกระเทียม หอมใหญ่อย่างเงี้ยครับเราก็มีช่วยตรงเรื่องตรงนี้ให้กับเกษตรกร
อืม
ครับ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยการที่จะปีหน้าเนี่ยที่ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะขยายไปเป็น 1,500 สาขาตรงนี้เนี่ยค่ะก็มองว่าจะสามารถช่วยเหลือภาคเกษตรได้มากยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อยิ่งช่วยได้เยอะมากขึ้นเลยครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าแล้วความที่มันตอนขยายเนี่ยตัวสาขาพันธุ์ไทยจะไปขยายในก็จุด CBD จุดที่มีชุมชนมีผู้คนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ตามหัวเมืองหลัก แล้วก็ อีกที่ที่เป็นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
เนี่ยครับผมเชื่อว่าสินค้าเกษตรที่ได้มีการแปรรูปหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีโอกาสได้มาจำหน่ายทั้งในแม็กซ์มาร์ทในโดยเฉพาะร้านกาแฟพันธุ์ไทย
ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่สินค้าเกษตรอะค่ะมีมากมายหลากหลายรูปแบบมากเรามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกหรือพิจารณาไหมคะ
ก็จริงๆอย่างที่เรียนถ้าเป็นที่นี่ก่อนนะครับก็ต้องเป็นจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงอีกมุมนึงก็คือเป็นสินค้าเกษตรที่สามารถผมเชื่อว่าถ้าของสดมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานก็เป็นเรื่องของการแปรรูป
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งแปรรูปโดยเกษตรกรหรือแปรรูปโดยที่ให้มาทาง มหาวิทยาลัยเกษตรช่วยในการคิดและทำตรงนั้นขึ้นมาผมเชื่อว่าเป็นก้าวแรกนะครับที่เราจะ เริ่มเข้ามาช่วยเกษตรกรนะครับว่าทำยังไงที่ผลผลิต
ค่ะ
วันนี้มีอยู่ 500-600 สาขาเราก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ในอนาคตที่เราจะมีขยายสาขามากกว่านี้หลายเท่าตัวเนี่ยผมก็คิดว่าเราคงจะทำยังไงอย่างที่สิ่งที่เราคิดว่าทำยังไงให้เกษตรกร
ค่ะ
อยู่ดีมีสุขมันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ มีการแถลงข่าวงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ 25 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-10 ธันวาคม 2565 ที่จะถึงนี้ค่ะ มีการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมและงานวิจัย งานบริการด้านวิชาการที่ยกระดับการพัฒนาการเกษตรไทยในอนาคตด้วยค่ะ เรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้วิจัยและสร้างนวัตกรรมระดับโลก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดิน เพื่อการกินดีอยู่ดีของชาติและประชาคมโลกจริง ๆ เลยนะคะ และช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ และตอนนี้ท่านสามารถรับชมแบบสดๆ ได้ทางเพจ Facebook TV5 HD ออนไลน์แล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 แห่งนี้ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ ในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุม.